ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่ห้าแล้วนะคะ คลิปที่ห้าเนาะ อ่าเริ่มขึ้นใหม่ จากจุดเชื่อมนะคะ อันนี้เนาะ จุดเชื่อม เชื่อมนี่ทำเหมือนเดิมทุกครั้งเลย หนึ่ง สอง สาม F แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ ตรงนี้เนาะ โซ่สาม ทีนี้เอาตรงนี้นะคะ เอาบนบน F นี่ค่ะ F หนึ่ง ทีนี้มาเอาตรงกลางนี่นะคะนี่ เอาตรงกลางนี้เนาะ F สอง F สาม F สี่ ยังอยู่ตรงกลางนะคะ ทีนี้ F ที่ห้าเราก็เอามาบนบน F ตรงนี้นะคะ เราเอาบน F ตัวนี้ เป็น ห้า F จะได้แบบนี้นะคะนี่ จะได้ สาม F บนตรงในในช่องกลางตรงนี้ แล้วก็ F ที่สี่กับ F ที่ห้าจะอยู่ตรง ตรง F ตรงนี้นะคะ ตรง F ตรงนี้นะคะ มีแค่ สาม F อยู่ตรงกลาง ทีนี้ก็โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ x หนึ่ง x หนึ่ง ตรง ตรงนี้นะคะ x ที่สอง ตรง F นี้นะคะ และ x ที่สามก็อยู่ในนี่เลย ทีนี้โซ่สี่ สอง สาม สี่ โซ่สี่ นี่ F หนึ่ง ตรงกลางนี้ ตรงช่องนี้นะคะ F สอง ก็ตรงช่องนี้นะคะ พอ F สาม ตรง X นี่ค่ะ F สี่ ก็ตรงช่องถัดไป F ห้า ก็ในช่องเดียวกัน จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ ห้า F สอง F ในช่อง แล้วก็ หนึ่ง F ตรงกลาง แล้วก็ สอง F ในช่อง แล้วก็โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะคะ แล้วก็ x หนึ่ง x สอง x สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ F หนึ่ง F สอง F สาม F สี่ F ห้า มันจะได้เป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนอันนี้นะคะ อันนี้ นี่จุดแรกของเรา นี่คือจุดแรกเนาะ จะถึงมุมแล้วนะคะ นี่นะคะ โซ่สี่นะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็มาเอาตรงนี้นะคะเนี่ย F หนึ่ง F สอง F สาม F สี่ ทีนี้ F ที่ห้าก็มาเอาตรง F นี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ สามจะอยู่ในช่องกลาง อันนี้อย่างละหนึ่ง อย่างละหนึ่งตรง F ทีนี้โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นี่คือตรงมุมนะคะ F หนึ่ง F สอง โซ่หนึ่ง โซ่สอง F หนึ่ง F สอง หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม F หนึ่ง F สอง F สาม F สี่ F ห้า ตรงมุมจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ตรงมุมจะเป็นแบบนี้ ทำตอนกลางคืน หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาลูกกูชินแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะคะ หนึ่ง สอง F สาม F สี่ F ห้า F เนี่ยแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม จะถึงจุดเชื่อมแล้วนะคะ นี่นะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็มาตัก มุมนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า อันนี้คือมุมที่หนึ่งเนาะ มุมที่หนึ่งเป็นเสี้ยวเดียว หนึ่ง F สอง F ในแบบนี้นะคะ สาม F แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มาเอาตรง ตรงช่องเดิม จะเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่ง F สอง F สาม F ที่เป็นดอกเพิ่มขึ้นมาค่ะ เหมือนกับตรงนี้นี่ เหมือนกับตรงนี้นี่ นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่ X ตรงกลางตรงนี้นะคะ ค่อยเห็นชัดเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง F สอง F สาม F หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง F สอง F สาม F หนึ่ง สอง สาม สี่ X ตรงกลางปั๊บ จะเป็นอย่างตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง F สาม F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกไปเรื่อยๆนี่ ดอกก็จะตรงดอก ถักไปจนถึงมุมเลยค่ะ อ่าพอเราถักมาเรื่อยๆนะคะ เริ่มจากตรงนี้เนาะ ที่มุมมุมเสี้ยวนะคะ ถักมาเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้โซ่ห้านะคะ โซ่ห้าโซ่สี่ โซ่สี่ โซ่ห้า โซ่สี่โซ่สี่ถักมาเรื่อยๆปึ๊บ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  จนจะถึงมุมแล้วนะคะ ถึงมุมแล้วเนาะ นี่โซ่สี่นี่ก็โซ่สี่ ตรงมุมตรงนี้นะคะ มุม นี่เป็นมุมนะ นี่ ที่เรามาแลนด์มาร์กไว้ F หนึ่ง F สอง F สาม โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะนี่ นี่มุมก็จะเป็นแบบนี้ นี่เดี๋ยวนะคะนี่ หนึ่ง สอง สาม ตรงเนี้ยของนางจะเป็นโซ่สามตลอดเลยนะคะนี่ตรงนี้นะ ตรงที่ เนี่ย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วตรงกลางตรงนี้โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง F สอง F สาม F โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง F สอง F สาม F นี่นะคะ ตรงมุมจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ โซ่สาม อันนี้โซ่สอง เออ โซ่สาม อันนี้โซ่ห้า นี่นะคะ ต่อจากมุมก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็โซ่สี่ตลอดเท่า ต่อจากมุม หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นโซ่ห้า โซ่สี่ F ห้า หนึ่ง F สาม โอ้ พูดผิดพูดถูก สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ง่วงนอนนะ แต่พูดผิดพูดถูก นี่นะคะ อืม ตอนนี้ อันนี้ อันนี้คือมุมมุม โอเค ถักไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเจอกัน คลิปต่อไปค่ะ เป็นเจอกันคลิปที่หกนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม บ๊ายบาย